เรื่องราวลูกลิงทันแฟน
สวัสดีครับ ผมนายลิขิตากิจครับ นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพจังหวัดเชียงใหม่ครับ สาขาวิศวกรรมอุตสาหการครับ วันนี้นะฮะผมจะมานำเสนอนวัตกรรมของผมครับ ชื่อว่าหมอนนาฬิกาปลุกครับ มาดูหน้าตาของมันเลยครับ ขอบคุณครับ นี่ฮะคือหมอน นาฬิกาปลุกครับ ที่รวมร่างกันได้อย่าง perfect ครับ ทันสมัยครับ แล้วจะมาสาธิตการใช้งานของมันนะครับ กล้องมาใกล้ๆครับ นี่นะครับคือเวลาณปัจจุบันครับ ส่วนนี้คือวันที่เดือนนะฮะ อุณหภูมิณตอนนี้ครับ เราจะมาตั้งเวลากันนะครับ นี่ครับก็เลื่อนเวลาไป นี่คือปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับ นี่คือเลื่อนลง พอตั้งเสร็จแล้วนะครับ นี่คือเวลาที่ใกล้ใกล้จะถึงที่สุด พอตั้งเสร็จแล้วเราก็เลื่อนตัวนี้ขึ้นครับ นี่ครับ เป็นเสียงสัญญาณบอกว่า ตั้งเวลาแล้วนะ อย่างนี้ครับ
Okay.
พอตั้งเสร็จแล้วก็รอครับ ถ้ามันปลุกแล้วมันจะมีไฟออกมาครับ จะทำการเลื่อนตัวนี้ลงเพื่อปิดเสียงหรือว่ากดปุ่มนี้ก็ได้ครับ ปุ่มด้านบนนี้นะฮะ อีกสักครู่ครับ เสียงก็จะมาแล้วครับ นี่ฮะ มีทั้งแสงสีเสียง ครับ เสียงก็ค่อยๆดังถี่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ จะหยุดโดยการกดตัวนี้อย่างที่บอกหรือว่าตัวนี้ก็ได้ครับ ผมเลือกกดตัวนี้นะฮะ นี่ครับ ก็คือการ ตื่นจากนอนแล้วก็กดให้นาฬิกามันหยุดนะครับ
ต่อไปนะครับ เราจะมาดูความแตกต่าง โดยเริ่มที่หมอนธรรมดาบวกกับนาฬิกา มือถือนะครับ ระวังหัวทุบ นั่นไง จัดไปหนึ่งดอกครับ ก็ต้องลุกขึ้นมาปิดนะฮะ กว่าจะหาเจอ เซ็งอีก <laughs> และอันดับต่อไปนะครับ คือนวัตกรรมใหม่ของผมนะฮะ ซึ่งมันจะหาเจอได้ง่ายกว่าครับ คือติดอยู่ข้างหมอนเลยฮะ และส่งเสียงดังอย่างต่อเนื่องครับ ทำให้เป็นเช้าที่สดใสนะฮะ นี่ครับ ตื่นขึ้นมาปิด อย่างที่สาธิตไว้ครับ ลุกแล้วครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ไปดูมาแล้วฮะ ทั้ง แบบเดิมของเก่านะฮะ แล้วก็ของใหม่คือของผมเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวเหมือนผมนะครับที่สาธิตไปเมื่อกี้ แนะนำให้ใช้อันนี้ครับ หมอนนาฬิกาปลุกครับ ราคาไม่แพงหรอฮะ 500-600 บาทนี่แหละครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
โอ้ไม่มีเธอ อยากเจออยากเจอ โอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ เธอไม่มีใจ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ